สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่เกม 7บาปอย่างเช่นเคย ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ จะเป็นคลิป checklist เตรียมความพร้อมก่อนที่patch ใหม่ Festival ครบรอบ 4 ปี Arthur Chaos จะ Update ลงเกมในฝั่ง Global Asia ของเรานะครับสำหรับ checklist ในวันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ามีสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำเนี่ยไม่เยอะมากครับ เพราะกิจกรรมหลักๆเนี่ยมันจบไปเกือบหมดแล้วนะครับสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมานะ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราก็มาไล่ดูกิจกรรมที่เหลือเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกสุดเลยครับ กิจกรรมนี่เลย สัตว์อสูรคล็อกเชลนะครับก็กำลังจะหมดเวลาใน Update ครั้งถัดไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังลงไม่ครบ อย่าลืมไปเคลียร์กันให้เรียบร้อยด้วยนะ มันมีทั้งรางวัลจำนวนครั้งการเคลียร์นะครับที่รางวัล final ถ้าเพื่อนๆเคลียร์ครบ 12 รอบเนี่ยจะได้เพชรถึง 5 เม็ดนะครับโดยถ้าใครที่ยังไม่เคยลงเลยนะครับลงณตอนนี้ตั้งแต่ดูคลิปผมเนี่ยยังทันอยู่นะ ยังสามารถทำได้ครบนะครับและอีกอย่างที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นสูตรแลกเปลี่ยนเลยเพื่อนๆบอกเลยว่าสูตรแลกเปลี่ยนของรอบนี้นะครับดีๆทั้งนั้นนะไม่ว่าจะเป็นตราประทับตำนานนะครับค้อนใบเซลหินสลักอุปกรณ์นะครับเหรียญปลุกพลังแฝงรวมไปถึงสร้อยคอวิวัฒน์ระดับ UR ด้วยนะ โดยสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆแลกให้ครบก่อนนะ และถ้าแลกครบแล้วนะครับ หน้านี้ถ้าเหรียญยังเหลือค่อยมาแลกในหน้าพัฒนาต่อนะครับ เพราะหน้าพัฒนาเนี่ยมันจะเป็นของที่จริง ๆ เราสามารถฟาร์มได้รายวันอยู่แล้วนะครับ ต่อให้ไม่มีอีเวนต์ก็ตามนะ มันจะช่วยให้เราได้วัตถุดิบมากกว่าเดิมแค่นั้นเองนะครับสำหรับตรงนี้นะ อ๋อใช่สำหรับใครที่ลงไม่ผ่านนะครับ เพื่อนๆลองไปดูคลิปย้อนหลังที่ผมทำไว้ได้นะบอตัวนี้เนี่ยผมทำให้แล้วนะครับ แล้วก็ต่อมาจะมีเป็นอีเวนต์ ของน้องฮอกจังนะครับ โดยอีเวนต์นี้จะมีทั้งหมด 8 ชั้นนะครับ ถ้าเราเก็บของตามชั้นได้เนี่ยก็คือเข้ากระเป๋าเราเลย กับอีกอย่างหนึ่งคือเราจะต้องทำคะแนนให้ถึงที่กำหนดนะครับ ซึ่งแต่ละชั้นก็จะมีคะแนนเต็มทั้งหมด 100 คะแนน ถ้าเพื่อนๆทำครบ 100 คะแนน ก็จะสามารถรับของรางวัลทั้งหมดแต่ละชั้นได้นะ โดยของส่วนมากจะเป็นวัตถุดิบอัปเกรดตัวละครนะครับ ก็ใครที่ขาดอะไรอยู่เน้นของที่ต้องการได้เลยนะครับสำหรับคอนเทนต์นี้นะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปเคลียร์กันด้วยนะครับ บอกเลยเป็นกิจกรรมที่สามารถรับของรางวัลได้ง่ายๆ ทั้ง 2 กิจกรรมเลยนะครับสำหรับแถบกิจกรรมด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จบไปนะครับ แล้วก็ต่อมาอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ที่ตอนนี้กำลังดำเนินอยู่ แล้วก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็คือสงครามสัตว์อสูรคูณ 2 เพื่อนๆ โดยตอนนี้สงครามสัตว์อสูรนะครับมันจะมีจัดอีเวนต์อยู่ ซึ่งอีเวนต์แรกเนี่ยก็คือลดการใช้ stamina ในการลง 50%นะครับ ส่วนอีเวนต์ที่2นะครับ อีเวนต์นี้บอกเลยว่าไม่ได้มาบ่อย แล้วก็เป็นอีเวนต์ที่ช่วยให้คนที่กำลังเร่งทำวัตถุศักดิ์สิทธิ์เนี่ยสามารถทำได้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมนะ เพราะของรางวัลที่ชั้น 3 นะครับ รางวัลการันตี drop คอของสัตว์อสูร ตัวที่ 1 2 3 มันจะเพิ่มอัตราตกเป็น 2 เท่านะครับ โดยตัวที่เข้าร่วมเนี่ยก็คือตัวแรกจะเป็นบอสนกนะครับ ตัวที่ 2 บอสกวาง ตัวที่ 3 บอสหมาคู่นะครับ ส่วนตัวที่ 4 บอสงู หรือว่านิทฮอกตัวนี้เนี่ยมันจะยังไม่เข้าร่วมนะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังฟาร์มของบอส3ตัวแรกนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเป็นนาทีทองนะครับ ควรจะเร่งฟาร์มให้เยอะ คือถ้าเพื่อนๆไปฟาร์มตอนอื่นเนี่ยต้องเสียเวลาฟาร์มมากขึ้นถึง 2 เท่าเลยนะครับ ดังนั้นก็ฮึบๆหน่อยครับ เหลืออีกเพียงแค่ไม่ถึง 2 วันเท่านั้นแล้วนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็กิจกรรมสงครามสัตว์อสูรจบไปนะครับ แล้วก็ต่อมา Hero Arena ครับอาทิตย์นี้เนี่ยเป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วนะ ใครที่ยังไม่เคลียร์อย่าลืมไปเคลียร์กันให้เรียบร้อยด้วยนะครับ โดยเฉพาะคนไหนที่ดอง เหรียญแล้วไม่ได้แลกเนี่ยอย่าลืมไปแลกกันด้วยนะ เพราะบอกเลยว่าผมเนี่ยเคยลืมแลกเพื่อนๆ เจ็บใจมากๆนะครับ ดังนั้นถ้าลงเสร็จแล้วเนี่ยผมก็แนะนำให้แลกไปเลยนะ ไม่ต้องดองไว้แลกวันสุดท้ายเหมือนผมนะครับอ่ะก็กิจกรรมหลักๆ น่าจะจบแล้วนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็น่าจะเป็นตู้ Gacha ของน้อง DiAnne เพื่อนๆ ตอนนี้เนี่ยเหลือเพียงแค่ตู้ DiAnne ตู้เดียวนะสำหรับน้อง DiAnne วาเลนไทน์ตู้นี้ใครที่อยากจะได้น้องนะครับ เพื่อนๆยังมีเวลาตัดสินใจก่อนอังคาร Update เซิร์ฟนะ อย่างที่ผมบอกไป DiAnne ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับ แล้วก็ได้ใช้ยาวๆแน่นอน และถ้าถามถึง rerun นะครับ จากที่ผมสังเกตมา พวกตัวละคร seasonal มันจะเริ่ม rerun ประมาณ 3-4 เดือน หลังจากตู้หมดครั้งแรกนะครับ นั่นหมายความว่าใครที่อยากจะรอหลุดน้อง DiAnne จากตู้อื่นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องรอถึงกลางปีเลย น้อง DiAnne ถึงจะวนใหม่ทีนะ แต่ตรงนี้เนี่ยก็ไม่100%นะครับ เพราะทีมงานเนี่ยเขาอาจจะปล่อยมาช้ากว่าปกติก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ โอเค อ่ะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ กิจกรรมต่อสู้โกเทอร์กับสมบัติที่หายไปในหอคอยโซโกเลนะครับ อย่าลืมไปเคลียร์ให้ครบ 100%ด้วย บอกเลยอาทิตย์นี้ง่ายมากๆ ไม่ต้องจัดทีมเฉพาะเลยนะ เพียงแค่เพื่อนๆต้องลงให้ครบ 3 รอบนะครับ ก็น่าจะจบได้นะ ได้รับเพชรฟรีๆเพิ่มเติมอีก 2 เม็ดด้วยนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็น checklist ที่เพื่อนๆต้องเตรียมพร้อมก่อนที่จะ Update ในวันอังคารที่จะถึงนี้นะ แล้วก็สุดท้ายก่อนที่จะจากกันนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปส่องข้อมูลอาร์เธอร์ Chaos ของเซิร์ฟญี่ปุ่นหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยคะแนนเขาอยู่ที่ rank ไหนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ ถ้าใครที่อยากจะเตรียมไว้ก่อนเนี่ยต้องทำเซตอะไรให้เขานะครับ อ่ะก็นี่เลยครับอาร์เธอร์ตอนนี้นะครับอยู่ tier Triple S Plus เท่าเดิมเพื่อนๆไม่เปลี่ยนแปลงนะครับคะแนนโหวตจากผู้เล่นได้ 9.4 เต็ม 10 นะอ๋อใช่แล้วก็ตอนนี้นะครับทางเว็บเกมวิทถ้าใครสังเกตดูเลื่อนลงมาอีกหน่อยครับเขามีจัดอันดับ ranking ตัวละครที่เก่งที่สุดด้วยนะ โดยจะให้เราโหวต 3 อันดับแรกที่เราคิดว่าเก่งที่สุดนะครับ แล้วเขาก็จะมาทำเป็นอันดับ ranking โชว์แบบนี้เลยนะ ซึ่งล่าสุดเขาก็ reset รอบไปด้วยนะ โดยรอบใหม่มันเริ่มตั้งแต่วันที่ 29 เดือน 2 นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้ผลโพลอันนี้เนี่ยเขา reset รายเดือนหรือว่าราย 2 เดือนนะครับ เดี๋ยวต้องรอดู reset ครั้งต่อไปนะครับว่าเขารีเมื่อไหร่นะ ก็ตอนนี้นะครับอันดับ 1 จะเป็นอาร์เธอร์ปีใหม่เพื่อนๆ ส่วนอันดับ2นะครับมาแรงมากๆกับอาร์เธอร์ Chaos นะ แล้วก็อันดับ 3 เป็นอัลเบโดจาก collabo Overlord นะครับ ส่วนอันดับอื่นๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาลองส่องกันดูได้นะ ทางเว็บเกมบิตนะครับ ส่วนคะแนนแต่ละหมวดของอาร์เธอร์นะครับ ก็จากที่เพื่อนๆเห็นนะโกย Triple S ไปเกือบทุกคอนเทนต์ครับ โดยโหมดที่น่าสนใจพิเศษสำหรับอาร์เธอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น PVP Triple S Plus นะครับ กับสงคราม guild ได้ Triple S Plus เหมือนกันนะ ส่วนเซตอุปกรณ์ที่แนะนำของอาร์เธอร์ตัวนี้นะครับ ใครที่อยากทำไว้ก่อนนะครับ ก็จะมี 2 เซตแนะนำเอาจริง 2 เซตนี้เนี่ยค่อนข้างครอบคลุมทั่วจักรวาลนะ จะเป็นเซตเลือดป้องกันครับเซตแรก ส่วนเซตที่ 2 ใครที่ต้องการทำสาย damage นะครับ ก็อาจจะมาใช้เป็นเซตโจมตีกับ crit damage ได้นะ ก็สำหรับข้อมูลที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับอยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับอย่าลืมกด like Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากแล้วเจอกันสวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも。